เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้านะคะ <laughs> เป็นพวกเวลาเรียนไม่ค่อยครบเหมือนกันนะคะ ชื่ออ้อนะคะ ชื่อจริงชื่อกุลวดี นามสกุลผู้ตระกูลนะคะ ปัจจุบันก็ ว่างว่างงานมาประมาณ กุลวดีค่ะค่ะ ว่างงานมาเกือบปีแล้วนะคะ ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะใช้ใช้ชีวิตคือทำงานมาสามสิบกว่าปีอะค่ะ ตอนนี้มันก็เหมือนกับพักร้อนช่วงช่วงปีหนึ่งมันก็จะมีความวุ่นวายอะไรในชีวิตเยอะแยะนะคะ ที่มาเรียนที่นี่ก็คือ คุณแจ็คนะคะเขาเป็นคนชวนมานะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักหลักสูตรนี้หรือหรืออะไรมากมาย แต่ว่าคุ้นหน้าคุ้นตาหลวงพ่อ เพราะว่าก็เห็นตามป้ายอะไรทั่วๆไปนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไรมาก ก่อนเรียนแล้วก็ เดี๋ยวจะว่าเนาะเอาไปทีละส่วนก่อนนะ <laughs> คือไม่ได้ไม่ได้รู้จักหลักสูตรนี้มาก่อนนะคะ ก่อนเรียนหลังเรียนมีความรู้สึกพัฒนาการอย่างไร ก็เป็นเป็น เรียกว่าแสวงหาความสงบแล้วกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็เจออะไรในชีวิตมาเยอะนะคะ ตอนที่ตอนที่ออกจากงานก็บอกว่ามันเหมือนตีนที่มองไม่เห็นนะคะถีบเรามา เราก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมพร้อมนะคะ แต่ว่าก็ต้องทำให้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มันก็ต้องสงบด้วยตัวเราเองค่ะ เราก็ไม่ไม่เรียกว่าการปฏิบัติมันก็ต้องเห็นเห็นได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็ นิ่งขึ้นไหมก็เรียกว่าได้ได้รับคำแนะนำที่ดีแล้วกันนะคะ เอาเอาแบบพูดไม่เป็นสเต็ปเนาะ <laughs> ก็คือว่าตอนที่ตอนที่มาปฏิบัติเนี่ยก็ต้องขอบคุณอาจารย์หนู เพราะว่าได้ได้แลกเปลี่ยนกับอาจารย์หนูด้วยว่าเออเราปฏิบัติแล้วเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ได้รับคำแนะนำแล้วเอากลับไปทำเรื่องของการบริกรรมเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ชัดเจนขึ้นแต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ที่ที่ประทับใจแล้วอยากขอบคุณก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นสังคมที่ดีนะคะเป็นเป็นเรียกว่าประทับใจหลายๆคนมากเลยอย่างคุณแจงเนี่ยเห็นมาถ้ามามาเร็วเนี่ยจะเห็นเขาแบบว่า เตรียมสถานที่นู่นนี่นั่นแบบว่าเราก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมแบบว่าแต่ละคนเขาเขาแบบเหมือนเขาทุ่มเทอะรุ่นรุ่นห้าหนึ่งรุ่นที่เป็นพี่เลี้ยงค่ะเขาเสียสละต้องมาเตรียมอาหารให้เรามาเตรียมสถานที่ให้เรามาคอยบอกนู่นบอกนี่เราเราก็ นึกคือมันเป็นภาพของความเสียสละมั้งนะคะ แล้วตอนนี้รุ่นรุ่นห้าสองเองเนี่ยที่เห็นว่าเราไปติดป้ายไวนิลเราไปทำอะไรกันนะคะหรือเวลาที่เรามีกิจกรรมสัมพันธ์กันทุกคนมาช่วยกัน มันก็เป็นภาพที่อบอุ่นเป็นสังคมที่มีความสุขนะคะ หลายๆคนอย่างอย่างคุณบอลเองเนี่ยก็ก็เป็นคนที่ให้กำลังใจเนาะคือ โลกโลกเสมือนของเขาอะพอเขามาแชร์เรารู้สึกว่าเออเขาเขามีอะไรข้างในเยอะเหมือนกันเนาะแต่เวลาที่เขาเขาเรียนเขาก็จะคอยให้กำลังใจคนอื่นนะคะก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่อบอุ่นนะคะก็ถ้าถ้าจะขอบคุณก็ขอบคุณทุกคนนะคะทั้งครูแหม่มเองก็เป็นคนที่เรียกว่าเมตตาเนาะก็สร้างพยายามประคับประคองหลักสูตรจนกระทั่งแบบจดทะเบียนเป็นสาขาครู ครูอาจารย์หนูก็เป็นคนที่แนะนำให้ความรู้เพื่อนๆเองก็ให้กำลังใจกันนะคะ สนุกสนานทุกทีเวลาเรานั่งกันข้างล่างแล้วก็แบบคุยเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เรียกว่าเป็นเป็นสังคมที่อบอุ่นนะคะก็ดีใจที่ได้ได้มาร่วมในหลักสูตรนี้นะคะ ก็เรื่องการแนะนำเพื่อนก็มองอยู่ว่าบอกไปแล้ว แต่ว่าตรงนี้ที่ยากตรงจุดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นที่ตรงที่ที่รถติดมากๆ ถ้ามาเนี่ยแบบต้องตั้งใจมากๆอย่างคุณบอลนี่แบบว่าสุดยอดอะค่ะคือคุยกับเขาตั้งแต่แรกๆนะว่าโอ้โหเขาอุตสาหะมากเลยเขาต้องแบบว่านั่งมอเตอร์ไซค์มาจากกลางเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลายๆคนนี่เราเราจากฟังจากทุกคนแชร์เรารู้สึกว่าทุกคนมีมี ความประทับใจอ่ะหลายๆอย่างนะคะอย่างอย่างของคุณนาเองเนี่ยแม่ก็แปดสิบสี่เหมือนกันต้องดูแลแม่เหมือนกันเนี่ยแม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะก็ช่วงที่วุ่นวายเนี่ยก็จะมีพี่ป่วย ต้องไปดูแลแม่แทนต้องไป งานศพที่ต่างจังหวัดลูกรับปริญญามันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะคือเหมือนเหมือนทุกอย่างมันมันเข้ามาแต่ว่า ก็มีคนถามเนาะคือเราก็จะมองว่าเราอยากจะนิ่งๆเพื่อที่เราจะได้ทำอะไรบางอย่างแต่ในความจริงๆอะค่ะมันไม่มีความนิ่งหรอก <laughs> ทุกอย่างมันวิ่งเข้ามาหาเราหมดอะนิ่งคือตัวเรานิ่งคือตัวเราคือเราต้องหาจังหวะที่นิ่งแล้วก็โฟกัสกับสิ่งนั้นจริงๆมันก็คือการปฏิบัติอะค่ะคือการนำไปใช้ก็ต้องยังต้องฝึกฝนต่อไปค่ะคงไม่มีใครเป็นคุณเป็นอนุบาลเนาะคิดว่าคงก้าวปฏิบัติไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ